นะครับวันนี้จะผมจะมาสัมภาษณ์ทามามะหน่อยนะครับ
ทำไม
อันนี้อ่าอันนี้อ่ารถอะไรครับเนี่ย
ก็ไถ
รถไถอันนี้ใช้เวลาประกอบนานไหมครับเนี่ย
ไม่นาน
ไม่นานนะโอเคไม่นานก็มีรายละเอียดนะบอกรายละเอียดหน่อยครับบอกรายละเอียดรถคันนี้หน่อยมันมีอะไรบ้าง อ่า
มีคนครับมีเบาะมีพวงมาลัย
อ่า อืม อ่าแล้วยังไงครับมันใช้งานได้อะไรได้บ้าง
ก็
ของ
ดัน
อ๋อ
ไถ
งานถ่ายเอาขายขึ้นเก็บได้อ๋อขึ้นเก็บได้เวลาขับนะก็คือยกขึ้นยกลงได้อืมข้างหลังอันนี้ใช้เวลาต่อไม่นานนะประมาณประมาณ
ไม่ ไม่รู้
ประมาณไม่รู้นะครับอ่าอ่าโอเคแต่ว่าไม่นานอ่ะอ่าอ่าคันต่อมาอ่าคันต่อมา อ่าคันต่อมาอันนี้คือ รถอะไรครับเทรลเลอร์เทรลเลอร์ขอรายละเอียดหน่อยครับมันมีทำอะไรได้มั่งอ่ะอันนี้มีอะไรได้มั่ง
เทเลอร์ อ่า ทุกไมโครได้
อะไรนะครับ
ทุกไมโครได้
มกแมคโครแมคโครได้แล้วรายละเอียดที่มีประตูประตูยังไงนะครับ มี
เปิดหัวได้
อ๋อมีเปิดหัวได้อ๋อปึ๊บอืมดูเครื่องยนต์ภายในหนะครับดูดูเครื่องยนต์ จะอยู่อันนี้เครื่องยนต์ใช่ไหมครับอ๋อเครื่องยนต์ อ๋อเปิดหัวได้ดูเครื่องยนต์อ่ะอ่าโอเคครับแล้วข้างในครับข้างใน ขับเป็นยังไงครับข้างในคนขับเป็นยังไงครับประตูประตูนี่เปิดปิดได้ใช่ไหมครับเนี่ย โอเคครับโอ้เปิดเปิดปิดได้นะครับอืม นี่ครับอ๋อเปิดปิดเปิดปิดนี่ข้างหน้านะครับข้างหน้านี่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 อะไรครับเนี่ยนี่
กระจก
อันนี้กระจกนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
จะปัดน้ำฝน
อ๋อนี่ก็เป็นกันชนหน้าใช่ไหมครับ กันชนอ๋อมีทะเบียนโอเคครับอ่ะช่วงล่างเป็นไงมันดูดูช่วงล่างหน่อยครับช่วงช่วงล่างอ่าช่วงล่างนะครับ
อืม
ช่วงล่างนะครับเป็นโช้คแบบไฮดรอลิกแล้วครับ เป็นแบบไหนครับมัน ครับมันอ๋อสามารถแบบไปได้แบบทุกทิศทางนะครับเป็นไฮดรอลิกใช่ไหมครับ ครับชึบชึบชึบโอ้โหคันนี้สุดยอดนะครับ รถเทรลเลอร์นะครับอ่าผ่านไปอีกหนึ่งคันนะครับของ เรามาอ่าคันต่อมานะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรครับนี่นี่
ไหน
นี่นี่นี่
นี่
อ่าฮะ
ท่อไอเสีย
ท่อไอเสียนะอ๋อมีท่อไอเสียอ่าคันต่อมาครับคันต่อมา นี่นี่ก็จะมาเป็นแพ็คคู่นะครับคันนี้คันนี้ต้องมี มากกว่าหนึ่งคันนะครับคือรถอะไรครับเนี่ย
รถดำ
รถดำนะครับเอารถดำมาดูครับมันรถดำเป็นยังไงบ้างครับอ่าดูขอดูรายละเอียดหน่อยครับ อ่าอ่ามันทำอะไรได้บ้างครับรถดำเนี่ย
ก็ใส่ดินแล้วก็เทได้
ใส่ดินเทได้ไหนครับอ๋อมันยกอ๋อมันมีดำมีดำแบบอืมมีดำโอเคมีดำมีดำข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นยังไงครับอ๋อข้างหลัง นี่ก็เหมือนรถดำเลยนะครับเหมือนโอ้โหอืม รายละเอียดนะครับปึ๊บเปิดปิดได้นะครับอืมนี่ครับรถดำก็คืออ่าเอาขออีกหนึ่งครับนะแมคโครนะครับแมคโครแต่แมคโครนี้ซื้อมาต่อเลยใช่ไหมครับไม่ได้ต่อมาจากเศษเศษเศษแมคโครนะครับอันนี้ประมาณกี่ชิ้นนะกี่ร้อยชิ้นแปดหรือเก้าร้อยชิ้นนะครับ
โอเค
เก้าร้อยชิ้นนะครับอันนี้ก็ต่อมาเป็นแมคโครได้ก็ สงสัยจะมีอันนี้แหละครับที่แบบซื้ออ่าซื้อมาแล้วประกอบไม่ได้ประกอบจากเศษ อ่าเลโก้ไปนะอันนี้ก็คือหลายๆอย่างเอามารวมกันนะครับใช่ไหมครับ อืมแล้วต่อไปคิดว่าจะ สร้างแบบไหนอีกครับ
ไม่รู้
อ่าก็ก็ยังไม่มียังไม่มีอะไรนะยังยังไม่มี โปรแกรมใช่ไหมครับโอเค แต่ว่าตอนนี้โปรแกรมนี้ก็เป็นแบบเออก็ อันนี้ก็สามารถไปรับงานตักดินได้เลยครับ <laughs> เป็นรับงานตักดินได้เลยนะครับอืม แล้วสักพักคงได้รับงานตักดินนะครับอืม